สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ V88 ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแพรว V88 อีกเช่นเคยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะแพรวก็จะพามาอัปเดตนะคะ เป็น TOYOTA Vigo Champ นะคะ รถปี 2013 นะคะ เครื่อง 2,500 cc นะคะโฉมตัว J Smart Cab นะคะหากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถ Vigo ไว้ใช้งานเดิมๆแบบนี้นะคะ แพรวก็แนะนำที่ศูนย์รวมกระบะเกรด เอ V88 SK ได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะอยู่ที่สาขาลาดหลวงนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะที่จะเข้ามานะคะ ก็สามารถโทรหาแพรวได้นะคะ ที่เบอร์ 096-259-9945 นะคะสำหรับรุ่นนี้สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็นสี สวยด้วย เป็นรถเดิมๆพร้อมใช้งานสีเดิมๆนะคะสภาพตามรูปเลยนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อย่ารอช้านะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แพรวก็จะหารถที่ผ่อนถูกดาวถูกมาให้พี่ๆได้ใช้กันเลยนะคะ ออกอย่างกันสบายๆเลยนะคะ หากท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาที่หลังนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องทาง YouTube ของแพรวด้วยนะคะ ชื่อ ช่องว่ารถกระบะมือสอง V88 สาขาลาดหลวงบายแพรวนะจ๊ะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือช่องทางเพจ Facebook นะคะ ชื่อเพจว่ารถกระบะมือสอง V88 สาขาลาดหลวงบายแพรวเช่นกันนะคะ อย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วกดติดตามแพรวด้วยนะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะคะ สำหรับเงินดาวรุ่นนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 6,000 บาทนะคะ หากท่านใดนะคะที่ มีสลิปคาร์บอนนะคะ แล้วก็มีเงินเดือนเข้าบัญชีทุกเดือนนะคะ มีการผ่อนเครดิตตรงนะคะ ไม่มีล่าช้า ไม่มีติดแบล็คลิสต์นะคะสามารถดันฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับวีโก้แชมป์รุ่นนี้นะคะ หากท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ โทรหาแพรวตอนนี้นะคะ แพรวมีส่วนลดให้ 10,000 บาทด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วสนใจอย่ารอช้านะคะ จองตอนนี้นะคะ จองตอนนี้ทำสัญญาไม่เกิน 3 วันรู้ผลแน่นอนนะคะ วันที่ 4 รับรถได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้กระจกของเขาจะเป็นแปลงเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้จะมีถุงลมนิรภัยให้ 2 ลูกนะคะ ฟังเพลงได้ฟังวิทยุได้ใส่ซีดีได้นะจ๊ะแล้วก็ตัวนี้นะคะแพรจะแถมที่หุ้มเบาะให้อีก 1 คู่นะคะ แล้วก็แถมเบาะแคปให้อีก 1 ชิ้นนะคะ รุ่นนี้แล้วก็วันรับรถนะคะ แพรวมีค่าน้ำมันให้อีก 1,000 บาทด้วยนะจ๊ะ หากท่านใดที่สนใจนะคะ อย่ารอช้านะคะ โทรหาแพรวตอนนี้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 096-259-9945 นะจ๊ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะสำหรับวีโก้แชมป์คันนี้เป็นรถปี 2013 นะคะ ตัวนี้นะคะสวยมากเลยแล้วก็เดิมๆพร้อมใช้งานเลยนะจ๊ะ หากท่านใดที่มีญาติพี่น้องที่กำลังมองหาอยู่นะคะ แนะนำมานะคะแพรมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทนะจ๊ะคุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ แพรก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะกดติดตามช่องทาง YouTube กับแพรวด้วยนะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ